มาค่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ในมื้อนี้เลยก็ว่าได้พี่น้อง เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะ สำหรับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ด เพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตนะคะ สำหรับผลคะแนนโหวตในตอนนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ว่าแต่ละสาขานะคะ ใครอยู่อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 บ้างนะคะ นี่ละล่าสุดสำหรับทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตผลคะแนน ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า อัปเดตผลคะแนนโหวตคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 ประจำสัปดาห์วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 รวบรวมคะแนนจากผลโหวต 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แอปฟ้า หรือว่า TikTok นะคะ โดยผลคะแนนนี้ยังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด รักใครชอบใคร ร่วมสนุกกับกิจกรรมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 กับ 9 สาขา Popular Vote โหวตให้คนที่คุณรักได้ 5 ช่องทาง ดังนี้นะคะ 1 เป็นเว็บไซต์ค่ะพี่น้อง เป็นเว็บไซต์สามารถโหวตได้ 10 นาทีต่อ 1 ครั้ง สัดส่วน 10% 2 ค่ะพี่น้อง จากแอปฟ้านะคะ คมชัดลึก และแอปฟ้าคมชัดลึกอวอร์ด กดอีโมจิรูปใดก็ได้ใต้ภาพศิลปินที่ท่านชื่นชอบในคอมเมนต์แต่ละสาขา สัดส่วน 10% ส่วนที่ 3 ค่ะพี่น้อง โหวตจากแอป TikTok นะคะ แอป TikTok ชื่อคมชัดลึก Official นะคะ สามารถกดหัวใจให้ศิลปินดาราที่ต้องการโหวตสัดส่วน 10% ในส่วนที่ 4 ค่ะพี่น้อง ในส่วนที่ 4 30% โหวตผ่าน SMS พิมพ์รหัสสาขา KA1 ถึง KA9 ตามด้วยรหัสศิลปินที่ส่งมานะคะ แล้วนี่ล่ะ ในส่วนที่ 5 ค่ะพี่น้อง 40% โหวตผ่าน LINE Shop คมชัดลึกนะคะ นี่ รายได้ส่วนหนึ่งจากการโหวตมอบให้สภากาชาดไทย โครงการจัดหาทุนเพื่อก่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจร โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ร่วมโหวตได้แล้ววันนี้ถึง 4 พฤษภาคม 2568 ประกาศผลคะแนน Popular Vote ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด ครั้งที่ 21 ในวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 พันนะพี่น้อง แล้วนี่เชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันอยากสิรู้แล้วนะคะว่า ในแต่ละสาขานะคะ ใครอยู่อันดับ 1 อยู่อันดับ 2 บ้าง มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะ สำหรับ KA1 ค่ะพี่น้อง พิธีกรยอดนิยมนะคะ สำหรับอันดับ 1 ได้แก่ หนุ่มกรรชัยค่ะพี่น้อง อันดับที่ 2 ได้แก่ซีศิวัฒน์นะคะ อันดับที่ 3 ได้แก่ดีเจนุ้ยนะคะ อันดับที่ 4 ได้แก่เกลือกิตตินะคะ อันดับที่ 5 ได้แก่ดีเจต้นหอม อันดับที่ 6 ได้แก่ดีเจดาด้าค่ะพี่น้อง นี่คือ KA1 พิธีกรยอดนิยมนะคะ ส่วนใน KA2 ค่ะพี่น้อง LGBTQ นะคะ ยอดนิยมนะคะ สำหรับอันดับที่ 1 ได้แก่ฝ้ายพีรยาค่ะพี่น้อง อันดับที่ 2 ได้แก่ปายปายโอริโอนะคะ อันดับที่ 3 ได้แก่โยโกะอภัสรานะ อันดับที่ 4 ได้แก่ก๊อตจิทัชกรนะคะ อันดับที่ 5 ได้แก่สานินิภาพรนะคะ อันดับที่ 6 ได้แก่แก๊งฮิวหวีนะคะ นี่คือ KA2 ค่ะพี่น้อง ส่วน KA3 นี่คือเป็น สาขาที่ มีคน สนใจมากที่สุดนะคะ สนใจร่วมโหวตมากที่สุดนะคะ สำหรับ KA3 ค่ะพี่น้อง ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยม นะคะ สำหรับ นะคะแอดมินสิไล่ตั้งแต่อันดับที่ 6 ขึ้นไปอันดับที่ 1 ค่ะพี่น้อง สำหรับอันดับที่ 6 ได้แก่น้องคอปเตอร์วงศิลป์ค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับอันดับที่ 5 นะคะได้แก่น้องอาอายสกุณาพร นะคะสำหรับ อันดับที่ 4 นะคะได้แก่นุกธนดลนะคะ อันดับที่ 3 ค่ะพี่น้องได้แก่ ยูริโตเกียวมิวสิกนะคะ สำหรับอันดับที่ 2 ค่ะพี่น้องได้แก่ ไรอันกาดบัณฑิตนะคะสำหรับอันดับที่ 1 ค่ะพี่น้องเป็นใครไปไม่ได้เลย นะอันดับที่ 1 ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าคะแนนนำลิ่วเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะหรือ ในปีนี้น้องจะคว้า อีก 1 ปีค่ะพี่น้อง ถือว่า 2 ปีซ้อนบอ ปีวังหันน้องก็ได้รางวัลไป แล้วสำหรับในปีนี้ผลคะแนนอยู่อันดับ 1 ค่ะพี่น้อง เนี่ยว่าแต่ว่ากะเอียงก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสำหรับระยะเวลาในการโหวตคันเสียเวลานี้ก็เหลือเวลาอีกโดนอยู่พุ่นพี่น้องเดือนพฤษภาคมผุนจังสิปิดการโหวตนะคะตอนนี้ FC แฟนคลับก็สามารถร่วมโหวตให้คนที่คุณชื่นชอบได้ มักผู้ใดชื่นชอบผู้ใดอยากให้ผู้ใดได้รับรางวัลนี้ไปกะนี่ละร่วมโหวตนะคะนี่สำหรับในตอนนี้นะคะสำหรับสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมค่ะพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคะแนนกะนำหลิ่วไปเลยนะคะไม่แน่เนาะพี่น้องน้องไม่แน่ นะคะน้องอาจจะคว้า รางวัล2ปีซ้อนก็เป็นไปได้ กับเป็นกำลังใจให้น้องนำนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะมาในฝั่งของ KAC นะคะนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนะคะ สำหรับอันดับที่1ค่ะพี่น้อง ได้แก่เจมีไนน์นรวิทย์นะคะสำหรับอันดับ2นะคะได้แก่นุนิวชวรินทร์นะคะอันดับที่3ได้แก่ซีพฤกษ์นะคะอันดับที่4ได้แก่นนทนนท์อันดับที่5ได้แก่ อารีนะคะนี่ค่ะพี่น้องต่อมาอันดับที่สำหรับ KA5 ค่ะพี่น้อง T-Pop ยอดนิยมนะคะอันดับ1ได้แก่บัสนะคะอันดับที่2ได้แก่ โปรซี่นะคะอันดับที่3ได้แก่ โฟอีฟนะคะอันดับที่4นะคะได้แก่ โอเอมินกับอ่านบ่ได้ค่ะพี่น้องก็เป็น LYKN นะคะอันดับที่5ค่ะพี่น้องนะคะก็จะเป็น แอตลาสนะคะอันดับที่6นะคะก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องการอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องใน KA6 นักแสดงชายยอดนิยมนะคะสำหรับอันดับที่1ในตอนนี้ได้แก่ณัฐวัฒน์นะคะอันดับที่2ได้แก่พาเวลนเรศนะคะอันดับที่3ได้แก่พีทวสุธรนะคะอันดับที่4ได้แก่ภูกริสตินนะคะอันดับที่5ได้แก่9นพเก้านะคะอันดับที่6ได้แก่กราฟคณาวุฒินะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องอันดับที่ ต่อมาเป็นสาขา KA7 นะคะนักแสดงหญิงยอดนิยมนะคะอันดับที่1นะคะได้แก่ฟรีนสโรชานะคะอันดับที่2นะคะได้แก่เบกกี้รีเบคก้านะคะอันดับที่3ได้แก่ฝ้ายพีรยาอันดับที่4ได้แก่ลิงลิงคองนะคะอันดับที่5ได้แก่ออมกรณพัฒน์นะคะอันดับที่6ได้แก่พีพีปุณปรีดีนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องเป็น KA8 คู่จิ้นยูริยอดนิยมอันดับที่1ได้แก่ฟีนแล้วก็เบกกี้ค่ะพี่น้องอันดับที่2ได้แก่ลิงกับออมนะคะอันดับที่3ได้แก่ฝ้ายกับโยโกะนะคะอันดับที่4ได้แก่อิงฟ้าชาลอตนะคะอันดับที่5ได้แก่น้ำตาลนะคะกับฟิล์มอันดับที่6ได้แก่ลูกหมีกับซอนย่านะคะต่อมาค่ะพี่น้องสาขาสุดท้ายนะคะ KA9 คู่จิ้นวายยอดนิยมนะคะอันดับที่1ได้แก่แม็กกี้นะคะกับบาร์สนะคะอันดับที่2ได้แก่เจมีไนท์กับโฟร์นะคะอันดับที่3ได้แก่ฟรอสกับพีทนะคะอันดับที่4ได้แก่บิลลี่กับเบฟนะคะอันดับที่5ได้แก่ภูกับพาเวลอันดับที่6ได้แก่อัพกับภูมิค่ะพี่น้องนี่คือ อันดับนะคะอันดับนะว่าใครอยู่อันดับที่ไหนบ้างของแต่ละสาขาเนาะพี่น้องเนาะเอาหมู่เจ้า คิดว่าจั่งใดนะคะ ก็นี่ล่ะ ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้นะคะ แบบโดนใจบ่ ถูกใจบ่ จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ แล้วสำหรับคะแนนที่ได้กล่าวมายังไม่ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด อะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มักผู้ใดชื่นชอบผู้ใดค่ะพี่น้อง ก็สามารถร่วมโหวตให้ศิลปินที่คุณชื่นชอบได้นะคะ คนที่คุณชอบได้วันเถาะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอเข้ามาสวัสดีค่ะ